ค่ะสวัสดีพี่ๆชั้นม สาม นะคะ ก็กลับมาพบกับครูน้ำแดงอีกเช่นเคยนะคะ อ่ะในส่วนของคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการขึ้นแบบฝึกหัด ใหม่นะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปลงมือทำแบบฝึกหัดกันเนี่ย คุณครูจะให้นักเรียนทบทวนนิดนึงนะคะ ว่าเรายังจำสูตรเหล่านี้ได้หรือเปล่า ซึ่งสอนไปแล้วนะคะ ตั้งแต่อยู่ม สอง เลย แล้วก็มันเป็นสูตรที่ครูว่ามันมันเป็นสูตรที่ถ้าเราท่องจำได้เหมือนตอนเราท่องสูตรคูณอ่ะ มันจะสบายมากนะคะ ใช้ไปได้ยาวเลยนะ ยันแบบเรียนปวช เรียนอะไรก็ใช้ได้นะคะ อ่ะ ลองดูสูตรนี้นะคะ ดูซิว่ายังจำได้ไหม อ่า สูตรแรกก็คือสูตรกำลังสองสมบูรณ์ นะ คุณครูจะให้เวลาสิบวินะคะ เด็กลองเขียนเอง บางคนบอกไม่เขียนหรอก เดี๋ยวครูน้ำแดงก็เฉลย อ่า เฉลยแน่นอนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปใช้ต่อ เพียงแต่ว่า ให้เด็กๆลองทบทวนเองซิว่าจำได้เปล่าที่คุณครูสอนท่องไปนะคะ สูตรกำลังสองสมบูรณ์จะมีทั้งหมดสองสูตรนะคะ สูตรแรกคือสูตรที่มันบวกกัน อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรที่มันลบกันนั่นเอง หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง เออ เราเคยทำท่ากันตอนมสองเนาะ ที่ให้พี่ๆเต้นไปพร้อมครูใช่ไหมคะ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมคะ เออ เอาสิ จำได้ไหม เท่ากับ หน้ากำลังสองใช่ไหมคะ หน้ากำลังสอง บวก สองคูณหน้าคูณหลัง บวก หลังกำลังสอง อ่ะ อันนี้ที่มันเล็กไปนิดหนึ่ง เอาใหม่เนาะ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับ หน้ากำลังสองบวกสอง หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นสูตรเนี้ยจำไปเถอะนะคะ เธอจะไปเต้นแรงเต้นกาในห้องสอบครูก็ไม่ว่านะคะ เด็กๆนะ แต่มันเป็นมันเป็นการท่องที่แบบ แต่เวลาห้องสอบไม่ใช่แบบท่องหน้ากำลังสองดังๆไม่ได้นะคะลูกนะ เดี๋ยวจะโดนปรับ สอบตกนะ อ่ะ ฉะนั้นเราก็เขียนเลย อ่ะ ทำไมปากกาครู เลือกผิดเลือกผิดนะคะ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง นะคะ แปลว่ามีการบวกย่อมมีการลบเนาะ เพราะฉะนั้นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวก หลังกำลังสองนั่นเองนะคะ แค่นี้เอง อ่ะอีกหนึ่งสูตรที่จะใช้กันสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะก็คือสูตรผลต่างกำลังสอง สองสูตรเนี้ย จริงๆมันแค่สองสูตรเนาะแต่ว่าเผอิญว่ามันมีทั้งบวกทั้งลบไอ้สองสูตรเนี้ยค่ะมันเป็นสูตรที่ใช้ควบคู่กันไปแทบทุกบทเลยนะถ้ามีถ้ามีกำลังสองสมบูรณ์ก็มักจะมีผลต่างกำลังสองนะคะเพราะฉะนั้นสูตรผลต่างกำลังสองเนี่ยเวลาเราท่องเราจะเริ่มท่องจากการไม่มีวงเล็บก่อนเนาะเพราะฉะนั้นสังเกตค่ะถ้าฝั่งซ้ายมีวงเล็บทางขวาจะไม่มีวงเล็บ ถ้าฝั่งซ้ายไม่มีวงเล็บทางขวาจะมีวงเล็บแทนนะคะเพราะฉะนั้น หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็เลยเท่ากับ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวก หลังค่ะ นะคะวงเล็บหนึ่งลบวงเล็บหนึ่งบวกเนี่ยสองสูตรเนี่ยใช้ตลอดนะ อ่ะเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลย แบบฝึกหัด สามจุดสอง ค นะคะ สามจุดสอง ค วันนี้จะทำข้อหนึ่งใหญ่กันรู้สึกจะมีหกข้อย่อยมั้งนะคะถ้าคุณจำไม่ผิดนะ จงแก้สมการต่อไปนี้โดยใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์และผลต่างกำลังสองนะคะเดี๋ยวเราจะอาศัยสูตรในการแก้สมการเราจะไม่ใช้การแยกสองวงเล็บแล้วนะคะถ้าเวลาทำแล้วโจทย์กำหนดให้เราใช้สูตรใดๆเราจะต้องแสดงวิธีการแก้สมการด้วยสูตรนั้นๆนะคะถ้าเขาสั่งแค่ให้แก้สมการต่อไปนี้เด็กใช้แยกสองวงเล็บได้เลยนะคะ อ่ะมาดูกันข้อที่หนึ่งจะสาธิตให้ดูก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่หนึ่งจะเห็นว่ามี x ยกกำลังสองบวก ยี่สิบหก x แล้วก็บวกหนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจอสามพจน์แบบนี้ยังไงเราก็เข้า concept ของผลต่างกำลังสองไม่ได้ทีนี้ถ้าในเมื่อมันเข้าผลต่างไม่ได้เรายังเหลือสูตรกำลังสองสมบูรณ์อยู่นะคะ เราก็เข้าสู่หลักการของกำลังสองสมบูรณ์กันเพราะฉะนั้นปากเราท่องหน้าท่องหลังแต่มือเราจะเขียนเป็น x เขียนเป็นตัวเลขนะคะ อ่ะคุณครูเริ่มต้นจาก หน้ากำลังสอง หลัง x กำลังสองเป็นบวกค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ที่เป็นกรณีบวกนะ บวกด้วยสองคูณหน้า เนี่ยสองคูณหน้าถูกปะเพราะหน้าคูณคือ x นะคะสองคูณหน้าคูณหลัง หลังเป็นตัวที่เด็กๆจะต้องคิดเองโดยไม่สนใจหนึ่งร้อยหกสิบห้าเลยนะ เราจะทำการเปลี่ยนเปลี่ยนทีละตัว x กำลังสองก็คือ x กำลังสอง เรากำลังจะเปลี่ยนบวก ยี่สิบหก x ให้กลายเป็นคำว่าสองคูณหน้าคูณหลังเพราะฉะนั้นถามว่าหลังควรจะเป็นเลขอะไรดีที่คูณกับสองแล้วกลับไปเป็น ยี่สิ หก เลขนั้นก็คือเลข สิบสามถูกไหมคะ คูณสิบสาม นะปรากฏว่า ถ้าท่องตามสูตรนะหน้ากำลังสองบวกสองคูณหน้าคูณหลัง เพราะฉะนั้นหนูจะเห็นว่าตัวหลังของเราค่ะ มันคือสิบสามนะตัวหลังคือสิบสามนะก็ตามสูตรเลยนะจบด้วยบวกสิบสามยกกำลังสอง หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง แต่นะคะแต่ ทุกครั้งที่เราทำเช็คก่อนเฮ้ยสิบสามกำลังสองเนี่ยมันได้เท่าไหร่มันใช่หนึ่งร้อยหกสิบห้าไหมถ้ามันไม่ใช่นะคะถ้ามันไม่ใช่ซึ่งมันไม่ใช่แน่นอน สามคูณสามลงท้ายด้วยเก้าไม่ใช่ลงท้ายด้วยห้าแน่นอนในเมื่อไม่ใช่นะคะให้เด็กใช้วิธีนี้ อยู่ๆเธอเอา สิบสามกำลังสองมาบวกเข้ามันบวกเข้าด้วยด้วยความเป็นสูตรใช่ไหมคะในเมื่ออยู่ๆมันปรากฏร่างขึ้นมาเราต้องหักออก นะเอาปากกาแดงเขียนก่อน ในเมื่อมันปรากฏร่างขึ้นมาเราหักมันออก เห็นไหมหนูบวกสิบสามกำลังสองเข้ามาแล้วหนูก็ลบออกมันก็เหมือนบวกเข้าลบออกก็ศูนย์แต่เราจะไม่ลบกันนะคะ แล้วต่อด้วยของเดิมคือหนึ่งร้อยหกสิบห้าค่อยเท่ากับศูนย์ นะทีนี้เด็กๆจะเห็นว่าเนี่ยค่ะก้อนเนี้ย เขาคือก้อนของกำลังสองสมบูรณ์เราก็เอาวงเล็บก้ามปูมาใส่สักนิดนึงนะคะกั้นนิดนึง เพราะฉะนั้นในวงเล็บก้ามปูของเรานั่นคือกำลังสองสมบูรณ์หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง เผอิญว่าหลังกำลังสองมันมาจากสูตรเราก็ต้องลบออกนะคะเราบวกเข้าเสมอแหละเพราะตัวหลังจะจบด้วยบวกหลังกำลังสองตลอด ในเมื่อเราบวกเข้าเราก็ต้องลบตัวเดิมออกนะคะแล้วลอกตัวที่โจทย์ให้เปล่าๆมาด้วยนะ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวงเล็บก้ามปูของคุณครูเนี่ยมันสมบูรณ์แบบแล้วนะคะมันก็เลยเปลี่ยนร่างเป็นหน้า บวก หลังทั้งหมดยกกำลังสอง โอเคไหมจากก้ามปูก็เลยกลายเป็นวงเล็บธรรมดา หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสอง อ่ะทีนี้ไอ้ไอ้ตัวที่อยู่นอกก้ามปูค่ะเราก็ยังต้องคิดเลขเขาต่อนะซึ่งเด็กๆทดได้เลยนะใช้เครื่องคิดเลขได้คุณครูไม่ว่าแต่เวลาสอบจริงแล้วถ้าเรามาสอบที่โรงเรียนมันก็ใช้เครื่องคิดเลขไม่ได้นะคะแต่ถ้าสอบออนไลน์ ทำฟรีค่ะทำฟรีนะคะเพราะว่า มันไม่ใช่เรื่องผิดนะเพราะยังไงก็ต้องคำนวณอยู่ดีเนาะแค่เรามีตัวช่วยนะคะ อาจจะเห็นว่าลบสิบสามกำลังสองนั่นคือลบหนึ่งร้อยหกสิบเก้าถูกไหมคะ ติดลบหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเจอกับบวกหนึ่งร้อยหกสิบห้าหักล้างกัน ลบหนึ่งร้อยหกสิบเก้ามากกว่านะคะก็เลยเหลือลบสี่ถูกไหมคะซึ่งลบสี่คุณครูไม่เขียนเลขสี่คุณครูเปลี่ยนเลขสี่ให้กลายเป็นสองกำลังสอง แบบนี้งงไหม น่าจะทันนะคะค่อยๆไปครูจะค่อยๆไปกับข้อแรกเพราะว่ามันเป็นการเริ่มของใหม่ นะเพราะฉะนั้น เราแค่ทดในใจค่ะสิบสามยกกำลังสองคือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าแล้วเรานำลบไปเจอกับบวกรวมกันไม่ได้ก็ต้องหักล้างกันเหลือลบสี่ แล้วคุณครูก็เลยแอบเปลี่ยนเลขสี่ให้กลายเป็นสองยกกำลังสองนั่นเองนะคะ อ่ะบรรทัดต่อมาจะเห็นว่า วงเล็บยกกำลังสองนั่นคือหน้ากำลังสองลบด้วยหลังกำลังสอง เท่ากับศูนย์นะคะ บรรทัดนี้แหละคือผลต่างกำลังสองนั่นเอง ฉะนั้นเราก็จับมันเข้าสู่สูตรเลย หน้าคุณครูเขียนหน้านะคะลบหลัง คูณกับหน้า บวกหลัง เท่ากับศูนย์ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะเราใช้ทั้งสูตรของกำลังสองสมบูรณ์และผลต่างกำลังสองในข้อเดียวเลย อ่ะคิดเลขนิดนึงนะคะกลายเป็น เอ่อจับมันเท่ากับศูนย์ได้เลยแต่ตอนที่เราจับเท่ากับศูนย์เนี่ยเราจะไม่เขียนยาวๆนะคะเพราะว่าสิบสามกับลบสองหักล้างกันได้ ก็จะเหลือเป็น x บวกสิบเอ็ดจับเท่ากับศูนย์ หรือหรือ x บวกสิบห้าจับเท่ากับศูนย์ ใช่ไหมคะดังนั้นค่ะดังนั้น x ของเราก็เลยออกมาเท่ากับลบสิบเอ็ด หรือ x เท่ากับลบสิบห้าเรียบร้อยนะคะ โอเคเดี๋ยวให้ตอบแค่นี้ได้เลย อ๋อครูเหลืออีกบรรทัดหนึ่งใช่ปะ ตอบ คำตอบของสมการ คือ ลบสิบเอ็ด และ ลบ สิบห้านะคะมีสองค่ามีสองคำตอบเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะสาธิตข้อสองให้ดูอีกหนึ่งข้อส่วนข้อสามเดี๋ยวจะให้ไปทำเอง นะ แบ่งครึ่งหน้ากระดาษได้นะคะเพราะว่าคุณครูลองแล้วมันพอ อ่ะมาดูข้อที่สองค่ะ ก็จัดรูปตามสูตรเหมือนเราของของเราเหมือนเดิมนะหน้ากำลังสองเพียงแต่ว่าคำว่าหน้าของเราคือ y ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ หน้ากำลังสองข้อนี้ตามด้วยลบนะคะ ลบด้วยสองคูณหน้าคูณหลัง ตัวหลังเราต้องคิดจากตรงกลางค่ะคิดจากเก้าสิบแปด เก้าสิบแปดคูณเอ่อเกิดจากสองคูณกับ สี่สิบเก้านะคะเพราะฉะนั้นตัวหลังของเรา ต้องเป็นสี่สิบเก้า อ่ะเราก็เขียนเลยหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวก หลังกำลังสอง นะคะ อ่ะแล้วใส่ก้ามปูนิดนึง อย่างที่บอกค่ะบวกเข้า ต้องลบออก นะเพราะมันไม่ใช่ตัว สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก แน่นอน ก็ลบด้วยสี่สิบเก้ายกกำลังสองนะคะแล้วก็อย่าลืมเขียนของเก่าใส่เขาไปด้วย สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก เท่ากับศูนย์นะคะ จากนั้นวงเล็บก้ามปูก็สมบูรณ์แบบนะคะเมื่อมันสมบูรณ์แบบปุ๊บเราก็ใส่มาเลย หน้า ลบหลัง ทั้งหมดกำลังสอง อ่ะแล้วเราก็มาคิดเลขนิดนึง สี่สิบเก้านะคะคูณสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าคูณสี่สิบเก้าได้เท่านี้ สองพันสี่ร้อยหนึ่งนะคะติดลบ สองพันสี่ร้อยหนึ่ง ไปเจอกับบวก สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ติดลบกับบวกต้องหักล้างกันนะคะก็เอาตัวนี้เป็นตัวตั้งนะ ลบด้วย สองพัน สามร้อยเจ็ดสิบหก เหลือออกมาเท่ากับลบยี่สิบห้าอ่าเพราะฉะนั้นคุณครูจะไม่เขียนลบยี่สิบห้าเนาะเราจะเขียนเป็นเลขอะไรดีคะเด็กๆเขียนเป็นลบ ห้ากำลังสองอ่าเราทดในเราทดในเครื่องคิดเลขนี่แหละเออเลขมันเยอะไง นะเลขมันเยอะเราก็ทดเลยเสร็จปุ๊บเรารู้มันเหลือลบยี่สิบห้าเราก็เปลี่ยนต่อนะคะ เท่ากับศูนย์ แล้วก็ทำต่อด้วยสเต็ปของผลต่างกำลังสองเนาะ หน้าเอาใส่หน้าก่อนลบหลัง คูณกับหน้าเห็นไหมครูจะเขียนคำว่าหน้าเสร็จ บวกหลัง เท่ากับศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ก่อนที่จะจับเท่ากับศูนย์เราก็ทดเลขในใจนิดนึง ลบสี่สิบเก้าอ่าลบสี่สิบเก้าแล้วลบอีกห้านะคะก็เลยกลายเป็น y ลบ ห้าสิบสี่ เท่ากับศูนย์ หรือ y ลบ สี่สิบสี่เท่ากับศูนย์นั่นเอง อ่ะเราก็จับ y เท่ากับบวกห้าสิบสี่ หรือ y เท่ากับบวกสี่สิบสี่นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ คำตอบ ของสมการ คือนะคะ มีสองค่านะคะเอาค่าน้อยก่อนก็ได้ค่ามากก่อนก็ได้แล้วแต่นะคะ สี่สิบสี่และ ห้าสิบสี่ เรียบร้อยนะคะ ข้อสามจะให้ทำเองนะคะ ใช้วิธีการคือทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก่อนเพราะฉะนั้นข้อสามเนี่ยมันยังไม่อยู่ฝั่งเดียวกันมันยังมีตัวเลขทางขวามืออยู่ก่อนจะไปทำตามสูตรย้ายข้างก่อนนะคะ กลายเป็น z กำลังสองลบ หกสิบ z นะคะแล้วค่อยบวกเจ็ดร้อยห้าสิบหก เท่ากับศูนย์ แล้วเด็กๆก็เข้าตามสูตรต่อเลยอ่ะคุณครูขึ้นบรรทัดที่เป็นสูตรให้นะ หน้ากำลังสองลบด้วยสองคูณหน้าคูณหลังฉะนั้นหลังเป็นเลขอะไรลูก ต้องคูณกับสองแล้วกลับไปเป็นหกสิบนั่นก็คือเลขสามสิบนะคะ อ่ะแล้วเราก็จบด้วยบวกหลังกำลังสอง เหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆเมื่อเด็กๆบวกเข้าเด็กๆจะต้องลบเขาออก นี่นะอันนี้คือตัวหลังนะคะ แล้วก็ใส่ของเก่าลงไปด้วยนะห้ามทิ้งนะของเก่าเนี่ยห้ามทิ้ง อ่ะแล้วไปคิดเลขต่อเอาเองนะคะว่าจะออกมาเป็น อะไรวงเล็บอะไรกำลังสองแล้วลบด้วยอะไรกำลังสอง ค่ะ ทำต่อข้อสามนะอ่ะครูจะมาทำข้อสี่ให้ดู ซึ่งข้อสี่กับข้อสามก็ไม่ได้แตกต่างเดี๋ยวจะให้ทำข้อสี่ต่อด้วยนะ เพราะว่าเอ่อด้วยที่ด้วยความที่หน้า x กำลังสองหรือหน้า z กำลังสองค่ะมันไม่มีตัวเลขมันก็จะใช้หลักการเดิมๆเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าลบ x กำลังสองอยู่ทางขวามันเป็นลบ เราควักมือเรียกมันมามันมาอยู่ทางซ้ายดีกว่านะคะ ก็เลยกลายเป็นบวก x กำลังสอง บวก ห้าสิบ x บวกสี่ร้อยเท่ากับศูนย์แค่นี้เองค่ะ แล้วเด็กๆก็ท่องตามสูตรเดิม หน้ากำลังสองข้อนี้เป็นบวกเนาะเพราะว่าหน้าห้าสิบเป็นบวกนะคะ บวกด้วยสองคูณหน้าคูณหลังหลังก็คือเลขเท่าไหร่ดี หลังต้องเป็นเลข ยี่สิบห้าถูกไหมคะ ฉะนั้นเราก็จบด้วยบวกหลังกำลังสองเหมือนเดิมเลย ตัวหลังคือยี่สิบห้าที่บวกเข้ามาเราก็ลบออกไป ค่ะลบออกไปซะ แล้วอย่าลืมใส่ของเดิมลงไปด้วยก็คือบวกสี่ร้อย เท่ากับศูนย์นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นข้อสามข้อสี่ให้เด็กไปทำต่อจากที่ครูค้างไว้ ทำให้เสร็จก่อนนะคะแล้วค่อยขึ้นข้อห้า นะเนี่ยกด pause ไว้นะคะแล้วก็ทำให้เสร็จ แล้วก็เขียนโจทย์ข้อห้าอย่าลืมเว้นบรรทัดนะเห็นไหม เป็นบรรทัดด้วยนะคะ อ่ะมาดูข้อห้ากับข้อหก นะที่พาทำเพราะว่าเห็นและหน้า หน้า y กำลังสองกับหน้า z กำลังสองมันมีตัวเลขนะคะ อ่ะย้ายข้างก่อนนะคะ พยายามทำให้หน้าตัวกำลังสองเป็นบวก นะเขาถ้าเขาเป็นลบเหมือนข้อสี่ย้ายเขาไปทำย้ายเขาไปฝั่งตรงข้ามเขาจะได้กลายเป็นบวกนะ ฉะนั้นข้อนี้ สี่ y กำลังสองอยู่ทางซ้ายเป็นบวกอยู่แล้วนะคะดึงลงมา ดึงลงมานะคะ แล้วก็ตามด้วย ลบ แปด วาย เพราะ แปด วาย อยู่ฝั่งตรงข้ามย้ายมาต้องเป็นลบ นะคะ ฝั่งซ้ายมือมีลบสามรออยู่ย้ายบวกเก้ามาเป็นลบก็กลายเป็นลบสามแล้วลบอีกเก้านะคะลบสิบสอง เท่ากับศูนย์ อ่าจริงๆข้อนี้ก็มีส่วนดีนะ ไม่จำเป็นจะต้อง จัดรูปหน้ากำลังสอง ด้วย สอง วาย เพราะคุณครูเห็นแล้วว่า สี่แล้วก็แปดแล้วก็สิบสองดึงตัวร่วมเลขสี่ได้งั้นเราใช้วิธีการดึงตัวร่วมนะคะ ดึงแม่สี่ออก ก็จะเหลือเป็น y กำลังสองลบ สอง วาย แล้วก็ลบ สาม เท่ากับศูนย์นะคะดึงแม่สี่ออก ฉะนั้นแม่สี่ที่เราดึงออกค่ะ อย่างอย่างเหมือนข้อ ข้อของเก่าอะนะคะก็คือดึงตัวร่วมออกเราย้ายไปหารศูนย์ สี่ก็เลยหมดค่าไปนะคะ ทิ้งไปเลย ฉะนั้นเราจะเหลือแค่จัดรูปเจ้า y กำลังสองลบ สอง วาย ลบสาม นะเราก็จัดเลยหน้ากำลังสองลบด้วยสองคูณหน้าคูณหลัง ข้อนี้หลังก็เลยบังคับว่าต้องเป็น หนึ่งถูกไหมคะ เพราะว่าสองคูณหนึ่งก็ได้กลับไปเป็นสอง ก็เลยบวกหนึ่งกำลังสองนะบวกเข้าต้องลบออก ในตัวหลังนะคะ ลบด้วยหนึ่งยกกำลังสอง แล้วอย่าลืมของเก่าคือลบสาม นะแล้วเท่ากับศูนย์ อ่ะไปจัดการคิดต่อนะคะข้อที่ห้า ส่วนข้อที่หกเอาละอันนี้ของจริง นะคะของจริงหมายความว่า มันต้องจัดรูป เก้า แซด กำลังสองให้กลายเป็นหน้ากำลังสองเพราะเก้า หกแล้วก็แปดดึงตัวร่วมไม่ได้นะคะ ฉะนั้นในเมื่อมันดึงไม่ได้เราก็เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนรูป เก้ามันคือใครกำลังสองล่ะนะคะเก้าคือเจ้าสามถูกไหมคะสามยกกำลังสองเพราะฉะนั้นตัวหน้าของเราค่ะหน้าของเราจะต้องเปลี่ยนจากเลขเก้าให้กลายเป็นเลขสาม แล้วก็ z ตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นจะกลายเป็น หน้า กำลังสอง หน้าเราคือ สาม แซด แล้วนะไม่ใช่ z ตัวเดียวนะคะหน้ากำลังสอง ต่อด้วยบวกสองคูณหน้าอ่าคุณครูก็ใส่หน้ามา เห็นไหมก็เอาสองคูณ สาม แซด ปกตินะคะเพราะว่าหน้าเราคือ สาม แซด หน้ากำลังสองบวกสองคูณหน้าคูณหลังเอาหลังคิดเอง หลังจะต้องเป็นเลขอะไรที่คูณสองคูณ สาม แซด แล้วกลับไปเป็น หก แซด เพราะฉะนั้นเนี่ยสองคูณสามมันก็เป็นหกอยู่แล้วหกก็เลยต้องคูณหนึ่งนั่นเองนะคะ เราก็จัดการคูณ ก้ามปู นี่ตัวนี้คือตัวหลังนะคะเมื่อเราบวกหลังเราก็ต้องลบหลังเข้าไป แล้วอย่าลืมของเก่าก็คือลบแปด เท่ากับศูนย์อ่ะเพราะฉะนั้นวงเล็บกำลังสองสมบูรณ์ของเราข้อนี้นะจะไม่ได้มีแค่ตัวแปรธรรมดาและหน้าตัวแปรจะมีตัวเลขด้วยนะคะหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสอง นะคะส่วนข้างนอกที่อยู่นอกวงเล็บก้ามปูมีอะไรบ้างมีลบหนึ่งกำลังสอง ลบหนึ่งกำลังสองก็คือลบหนึ่ง ลบหนึ่งแล้วลบอีกแปดก็เลยกลายเป็นลบเก้านะคะซึ่งลบเก้าเราก็เปลี่ยน ให้กลายเป็นลบสามยกกำลัง เท่ากับศูนย์นะคะแล้วเด็กๆก็มาจับแทนสูตรของผลต่างกำลังสองก็คือ หน้าเห็นไหมคุณครูพูดหน้าแต่คุณครูมือเขียน สาม แซด บวกหนึ่งนะเพราะหน้าของเราคือวงเล็บนั้น หน้าลบ หลัง คูณกับหน้า บวก หลัง นะแปลว่าอะไรแปลว่าตัวที่เราจะจับข้างในมาเท่ากับศูนย์ได้แก่ สาม แซด ลบสองถูกไหมคะลบบวกหนึ่งลบสามหักล้างกันเลยลบสอง หรือ สาม แซด บวก สี่เท่ากับศูนย์นะคะ ดังนั้น z เดียวของเราตัวซ้ายมือออกมาเป็นบวกสองส่วนสาม หรือ z อีกตัวหนึ่งออกมาเป็นลบสี่ส่วนสามนั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็ตอบ นะ คำตอบ ของสมการคือ ก็มีสองตัวได้แก่สองส่วนสาม และ ลบสี่ส่วนสาม แค่นี้เองนะคะเพราะฉะนั้นข้อสาม สี่ ห้าที่ครูค้างไว้ตรงนี้ไปทำต่อให้เสร็จนะคะให้ถึงบรรทัดตอบ คำตอบของสมการคืออะไร โอเคค่ะฉะนั้นวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ